คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะวันนี้ต้องจับตาไปที่การพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ 2 ฉบับของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนด้วยนะคะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ค่ะก่อนเริ่มการประชุมมีการเสนอยติด่วนด้วยวาจาเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาด้วยในการพิจารณากฎหมายฉบับดังกล่าวนะคะคุณยานีไหว้ครูติดตามเรื่องนี้รายงานสดมาจากรัฐสภาค่ะคุณยานีเชิญค่ะ
โดยสุดท้ายที่ประชุมรัฐสภานะคะมีมติไม่เลื่อนญัตติของนายเปรมศักดิ์เพียยุระขึ้นมาพิจารณาค่ะขณะที่สสพรรคภูมิใจไทยก็ walk out ออกจากห้องประชุมไม่ร่วมสังฆกรรมตามที่ประกาศไว้นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสวนับร้อยคนยัง walk out ออกจากห้องประชุมด้วยค่ะ วุ่นตั้งแต่ยังไม่เริ่มถกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับค่ะด้วยพรรคภูมิใจไทย walk out ออกจากห้องประชุมรัฐสภาหลังจากที่นายชัยชนกชิดชอบแจ้งไม่ร่วมพิจารณาวาระในวันนี้ตามที่ประกาศไม่ร่วมสังฆกรรมจากมติที่ประชุมพรรคภูมิใจไทยค่ะพร้อมแสดงพลังและแถลงย้ำจุดยืนชี้แจงว่าพรรคเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่เห็นว่าการเดินหน้าจะต้องถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายค่ะเพราะกังวลว่าหากเดินหน้าอาจจะขัดต่อคำวินิจฉัยส่วนการแก้ไขในขณะนี้ก็ชี้ว่าเป็นเรื่องของพรรคการเมืองแต่ละพรรคค่ะไม่ได้เป็นปัญหาต่อพรรคร่วมรัฐบาล
การแก้ไขรายมาตราทำได้ แต่ทีนี้วันนี้เป็นการพิจารณาเรื่องการแก้ไขในมาตรา 256 ซึ่งจะนำไปสู่การตั้งสสรซึ่งจะนำไปสู่การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราก็มีความเห็นร่วมกันอย่างชัดเจนค่ะว่านี่คือการขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีเอาไว้ในประเด็นนี้ตั้งแต่เมื่อปี 2564 นะคะ เพราะฉะนั้นก็เห็นได้ชัดค่ะว่าเราเนี่ยมีความเห็นร่วมกันทั้งพรรคว่า วาระพิจารณาในวันนี้เนี่ยเราจึงไม่ขอมีส่วนร่วมในการพิจารณาในครั้งนี้ เพราะเราเห็นได้ชัดเลยว่าเราลงมติร่วมกันเลยค่ะว่านี่คือการขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ก่อนเข้าสู่วาระพิจารณาทุก ร่างรัฐธรรมนูญนะคะฉบับแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสองฉบับของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนที่ประชุมก็ถกเถียงกันค่ะถึงญัตติของนายเปรมศักดิ์เพียยุระสมาชิกรัฐสภาที่ยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภาค่ะขอให้รัฐสภามีมติให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับอำนาจและหน้าที่ของรัฐสภาในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวค่ะด้วยกังวลว่าหากเดินหน้านั้นจะขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลที่ 4/2564 ค่ะซึ่งสุดท้ายที่ประชุมก็มีมติเสียงข้างมากไม่เห็นชอบที่จะเลื่อนญัตติจากนั้นก็เข้าสู่การอภิปรายตามระเบียบวาระค่ะ
ดังนั้น การที่ประธานรัฐสภาได้บรรจุ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสองฉบับ โดยที่ยังไม่มีการดำเนินการออกเสียงประชามติ นั้น จึงไม่สอดคล้อง กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 2564 รัฐสภาจึงไม่มีอำนาจที่จะพิจารณาและลงมติในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมต่อไปได้
ขณะที่บริเวณด้านนอกอาคารรัฐสภาค่ะประชาชนอยากเลือกตั้งสสรก็ได้เคลื่อนขบวนชุมนุมนะคะมาชุมนุมบริเวณโดยรอบเพื่อติดตามการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญค่ะพร้อมจัดกิจกรรมเวทีเสวนาปราศัยพูดคุยกับตัวแทนสสและสวค่ะและตอนนี้นะคะก็ยังไม่เข้าวาระประชุมค่ะเกิดเกมงัดข้อกันในห้องประชุมรัฐสภาหลังจากที่ประชุมมีมติเลื่อนนะคะไม่เลื่อนนำญัตติของนายเปรมศักดิ์ขึ้นมาพิจารณามีการเสนอให้นับองค์ประชุมโดยนายเปรมศักดิ์ค่ะหลังจากนั้นนายปกรณ์วุฒิก็เสนอให้นับองค์ประชุมแบบขานชื่อทีละคนก่อนที่จะขอถอนออกไปค่ะขณะเดียวกันนายสุทินก็เสนอสวนกลับบอกให้นับองค์ประชุมแบบกดบัตรค่ะ และล่าสุดที่ประชุมรัฐสภาล่มไปแล้วค่ะหลังจากที่มีการนับองค์ประชุมองค์ประชุมนั้นไม่ถึงกึ่งหนึ่งปิดไปตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเปิดประชุมมานะคะไม่ถึง3ชั่วโมงด้วยซ้ำไปค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณยานีด้วยนะคะคุณผู้ชมใช้คำว่าเดือดทั้งในสภาแล้วก็นอกสภาด้วยเห็นบรรยากาศกันไปแล้วนะคะทั้งภาคประชาชนที่ไปอยู่บริเวณนั้นด้วยค่ะคงต้องเข้าใจแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าร่างแก้ไขทั้งสองฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาแล้วสุดท้ายถ้าได้รับเสียงสนับสนุนจากสวต้องเกิน67เสียงขึ้นไปนะคะถึงจะผ่านวาระแรกแล้วสภาบรรยากาศเป็นแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีคำถามแล้วค่ะว่าแล้วต่อจากนี้เส้นทางของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะมีความยากมากกว่านี้หรือไม่ด้วยค่ะลองชวนคุณผู้ชมย้อนไปดูก่อนหน้านี้กันสักนิดหนึ่งนะคะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยมีพรรคการเมืองไหนบ้างที่แสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ค่ะก่อนเข้าสู่การพิจารณาวันนี้ค่ะหลายพรรคการเมืองออกมาแสดงจุดยืนอย่างพรรคภูมิใจไทยอย่างที่คุณยานีรายงานไปนะคะก็คือระบุว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรม ไม่ร่วม แล้วก็อาจจะมีข้อสังเกตด้วยนะคะว่าสวนั้นอาจจะไม่ถึง67เสียงด้วยซึ่งหากเป็นเช่นนั้นนั่นหมายความว่าก็จะปิดประตูตายการแก้ไขรัฐธรรมนูญทันทีแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ในสมัยการประชุมต่อไปนั่นเองนะคะโดยประเด็นสำคัญที่หลายพรรคกังวลเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็เคยวินิจฉัยเกี่ยวกับการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องทำประชามติกับประชาชนก่อนนะคะซึ่งแต่ละพรรคเนี่ยก็ตีความแตกต่างออกไปส่วนพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่าจะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ก็ยังยืนยันว่าถ้าหากมีความพยายามที่จะให้โหวตวาระหนึ่งในวันนี้ให้ได้ก็จะเสนอเป็นการแสดงตนไม่ประสงค์ที่จะลงมติชัดเจนค่ะเพื่อให้เห็นว่ามีเครื่องหมายคำถามอยู่เหมือนกันว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ถ้าหากยังไม่ลงประชามติกันก่อนมีมุมมองจากนักวิชาการนะคะรองศาสตราจารย์พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตค่ะอาจารย์วิเคราะห์ว่ามีถึง3พรรคที่คาดว่าน่าจะไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นก็คือภูมิใจไทยพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติค่ะอย่างพลังประชารัฐเนี่ยก็มีจุดยืนไม่แก้รัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าเป็นผู้ที่ร่วมร่างรัฐธรรมนูญ 60 ตั้งแต่ต้นด้วยเหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกันกับสวสายสีน้ำเงินค่ะคุณผู้ชมเกาะกลุ่มกันประมาณ 150 ถึง 160 เสียงก็มีท่าทีไม่เล่นด้วยกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็สอเขาละค่ะว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้นอาจจะแท้งทำคลอดไม่สำเร็จนะคะเพราะจะผ่านวาระหนึ่งไปได้เงื่อนไขสำคัญอย่างที่เรารายงานไปค่ะต้องมีเสียงเห็นชอบจากสสและสว346 เสียงและในจำนวนนี้เนี่ยก็ต้องมีสวที่รับหลักการอย่างน้อย 67 เสียงด้วยกันค่ะส่วนท่าทีของพรรคเพื่อไทยมีนโยบายที่ค่อนข้างชัดเจนถึงวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำให้เป็นวาระเร่งด่วน แต่ก็ผ่านมาแล้วถึง 2 ปีนะคะก็ยังไม่สำเร็จค่ะและดูเหมือนว่าเพื่อไทยจะเสียงแตกด้วยนะคะฝั่งหนึ่งก็มองว่าสามารถทำประชามติ 2 ครั้งได้มีประชามติต่อเมื่อร่างจริงแต่ว่าอีกปีกหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับแกนนำพรรคก็ไม่เห็นด้วยค่ะและมองว่าต้องทำประชามติ 3 ครั้งส่วนสสที่สนับสนุนแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่ต้องลงประชามติก่อนก็มีเพียงแค่พรรคประชาชนพรรคเล็กๆและพรรคเพื่อไทยบางส่วนเท่านั้นเองค่ะถ้าดูองคาพยพแล้วก็มีโอกาสนะคะว่าการรับหลักการพิจารณาวาระหนึ่งนั้นอาจจะมีความยากค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณพริษฐ์พรรคประชาชนจะโน้มน้าวจูงใจได้มากน้อยแค่ไหนแต่องค์ประกอบเบื้องต้นเนี่ยอาจารย์ก็วิเคราะห์เลยนะคะว่าค่อนข้างยากที่จะรับหลักการอย่างดีที่สุดก็เป็นไปได้ว่าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความค่ะอาจารย์ก็ย้ำว่าเวลานี้เนี่ยนักการเมืองส่วนใหญ่วางตัวค่อนข้างคลุมเครือและอยู่บนความกลัวค่ะมีแนวทางปฏิบัติที่เอาผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ได้ส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตยและไม่ได้เป็นไปตามหลักการมีส่วนร่วมดังนั้นนะคะจากนี้ก็คงต้องจับตาดูกันต่อว่านโยบายการแก้รัฐธรรมนูญที่หาเสียงไว้นั้นจะนำมาสู่การปฏิบัติได้จริงหรือเปล่าด้วยค่ะและบรรยากาศในสภาที่เราเห็นกันไปแล้วที่คุณยานีรายงานไปเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นไปได้ยากมากขึ้นจริงๆค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมมาตรา 265ขออภัยค่ะ256นะคะและเพิ่มเติมหมวด 15/1 ที่ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ใน2วันนี้สุดท้ายแล้วจะเป็นไปในทำนองว่านี่น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายค่ะที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะสามารถทำได้ทันในรัฐบาลนี้หรือจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องชะลอออกไปก่อนจนไม่สามารถทำได้ทันในรัฐบาลชุดนี้ล่ะค่ะแต่อยากชวนคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะคะไทม์ไลน์การผ่านการพิจารณาในที่ประชุมรัฐสภาการมีสสรและการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันจะสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่นะคะ สำหรับการแก้ไขมาตรา 256 ที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญหลักการของ2พรรคการเมืองเนี่ยก็คือการคลายล็อกมาตรา 256 หรือเงื่อนไขของการแก้ไขทำให้ง่ายขึ้นก็คือจำนวนเสียงที่ใช้ให้ความเห็นชอบโดยเฉพาะวาระแรกรับหลักการและวาระ3ที่แม้จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่บ้างแต่ที่ตรงกันเลยก็คือการลดหรือตัดเงื่อนไขที่ต้องให้สวจำนวน1ใน3ของสมาชิกวุฒิสภาต้องให้ความเห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระแรกรับหลักการและวาระ3จึงจะถือว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นผ่านความเห็นชอบค่ะซึ่งถ้าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง2ฉบับวันนี้ผ่านขั้นตอนของการรับหลักการแล้วเดินหน้าต่อลองเทียบกันง่ายๆนะคะว่าเส้นทางต่อจากนี้ จากการมีสสรและการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างอย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมว่า วันนี้จะมีการพิจารณากัน2ฉบับก็คือของพรรคเพื่อไทยและของพรรคประชาชนด้วยนะคะนี่คือเส้นทางไทม์ไลน์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นถ้าหากวันนี้รับหลักการค่ะคุณผู้ชมอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งสสร200 คนแบ่งกันตามจังหวัดพรรคประชาชนก็จะเลือกตั้งสสร200 คนแบ่งตามจังหวัด100 คนแล้วก็บัญชีรายชื่อ100 คนความต่างกันอยู่ตรงนี้นะคะและหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็จะส่งให้กกต.รับรองผล15 วันเพื่อเดินหน้าการประชุมนะคะพอรับรองผลการเลือกตั้ง15 วันแล้วนะคะก็จะมีการตั้งกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาสำหรับฉบับของพรรคเพื่อไทยเองก็จะมีการตั้งกมธ.ยกร่าง47 คนด้วยกันนะคะแต่งตั้งจากสสรเนี่ย24 คนมีผู้เชี่ยวชาญ23 คนโดยสาระสำคัญก็คือการแก้ไขหมวดที่1และหมวดที่2แล้วก็ส่วนทางด้านของพรรคประชาชนเนี่ยนะก็จะมีการตั้งกมธ.ขึ้นมาอย่างน้อย45 คนด้วยกันแต่งตั้งจากสสรอย่างน้อย2ใน3คนเป็นคนนอกได้ไม่เกิน1ใน3นะคะซึ่งก็เป็นประเด็นของการตั้งกมธ.ขึ้นมาเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคราวนี้ค่ะพอจากนั้นนะคะก็จะมีการพิจารณาแล้วก็ฉบับของเพื่อไทยเนี่ยจะร่างเสร็จภายใน 180 วันเพื่อนำเสนอรัฐสภาส่วนฉบับของพรรคประชาชนเนี่ยก็จะร่างให้เสร็จภายใน 360 วันจากนั้นก็จะส่งให้รัฐสภาเหมือนกันนะคะโดยจะลงมติเห็นชอบกันภายใน 30 วันถ้าไม่เห็นชอบก็ส่งคืนให้สสรลงมติยืนยัน2ใน3ก่อนจะส่งให้กกต.ค่ะ สุดท้ายนะคะคุณผู้ชมเส้นทางส่งกกต.เสร็จแล้วนะคะจากนั้นกกต.ก็จะกำหนดการออกเสียงประชามติไม่เร็วกว่า 90 วันและไม่น้อยกว่า 120 วันก่อนจะประกาศผลใน 15 วันค่ะโดยรายละเอียดทั้งสองร่างนี้ก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนะคะจึงทำให้ไทม์ไลน์กระบวนการทั้งหมดนี้ก่อนจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะอยู่ที่ภายใน 450 วันหรือเกือบ1 ปี 3 เดือนค่ะส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยนะคะก็จะอยู่ใน ภายใน 622 วัน คิดง่ายๆก็คือเกือบ 1 ปี 9 เดือนด้วยกัน นี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดนะคะที่เราสรุปมาให้เห็นภาพกันนะคะ ที่มาว่าถ้าหากร่างแก้ไขทั้ง2ฉบับไม่ผ่านการพิจารณาในวันนี้เนี่ยนั่นก็อาจจะหมายถึงการปิดประตูไทม์ไลน์ทั้งหมดนี้ที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจะทำได้ทันในสมัยของรัฐบาลนี้หรือไม่นั่นเองนะคะและแม้ว่าขณะนี้การพิจารณาของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยยังไปไม่ถึงกระบวนการการตั้งสสรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่ากลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนมากกว่า 60 องค์กรที่ขับเคลื่อนรัฐธรรมนูญคนจนเนี่ยพวกเขาออกมาเตรียมความพร้อมให้ความรู้ประชาชนทั้งเรื่องของเนื้อหาความรู้ด้านกฎหมายรวมถึงความเข้าใจของกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่สนามการเลือกตั้งการเข้าไปเป็นสสรที่พวกเขามองว่านี่แหละค่ะถ้าเข้าไปเป็นสสรได้จะมีโอกาสในการเขียนรัฐธรรมนูญด้วยมือของประชาชนเองค่ะ
มาตรา 70 ของรัฐธรรมนูญไม่เขียนคำว่าชนเผ่าพื้นเมือง นั้นเราต้องเข้าไป แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ยกร่างทั้งฉบับ และไอ้ บัญญัติคำนี้เข้ามา เพราะตราบใดที่ไม่บัญญัติคำนี้ไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ย พี่น้องก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนนิยามคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองในกฎหมายที่เราจะเข้าชื่อกันใหม่หรือว่าผลักดันกันอีกรอบ
คำว่าชนเผ่าพื้นเมืองที่ถูกตัดจากนิยามกลุ่มชาติพันธุ์ในร่างกฎหมายคุ้มครองสิทธิและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์รวมทั้งกลไกสภาชนเผ่าพื้นเมืองที่ถูกตั้งคำถามจากเหล่าสสที่ลุกขึ้นอภิปรายและไม่เห็นด้วยที่จะให้ใช้คำนี้เนื่องจากให้เหตุผลว่าอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญนะคะเพราะไม่ถูกบรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นนำมาสู่การโหวตตัดสาระสำคัญและหลักการสำคัญในร่างกฎหมายนี้ค่ะก็เป็นประเด็นกรณีล่าสุดที่เครือข่ายรัฐธรรมนูญคนจนชี้ให้เห็นว่านี่เป็นปัญหาสำคัญที่รัฐธรรมนูญปี 60 ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนทำให้ไม่ครอบคลุมในประเด็นต่างๆนั่นเองค่ะนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในประเด็นร่วมที่พวกเขาเห็นตรงกันนะคะว่าต้องแก้ไขเรื่องของสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเท่าเทียมความเคารพความแตกต่างหลากหลายนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายประเด็นเช่นสิทธิเกษตรกรสิทธิแรงงานรัฐสวัสดิการการกระจายอำนาจและการปกครองตนเองสถาบันการเมืองต้องยึดโยงกับประชาชนค่ะรวมทั้งการปฏิรูปที่ดินและทรัพยากรที่พวกเขาก็มีความหวังนะคะว่าอยากจะให้สสพิจารณาผ่านร่างแก้ไขมาตรา 256 ในวันนี้เพื่อเดินหน้าให้มีการเลือกตั้งสสรซึ่งเป็นบันไดสำคัญที่ทำให้ประชาชนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในกฎหมายสูงสุดเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาของประชาชนที่ครอบคลุมมากขึ้นนั่นเองค่ะคุณนุชนาถแท่นทองซึ่งเป็นที่ปรึกษาเครือข่ายสลัมสี่ภาคหนึ่งในเครือข่ายรัฐธรรมนูญคนจนนะคะ เห็นว่าแม้ขณะนี้การพิจารณาของฝ่ายนิติบัญญัติจะยังไม่ไปถึงกระบวนการการเลือกตั้งสสรแต่กลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนกว่า 60 องค์กรที่ขับเคลื่อนรัฐธรรมนูญคนจนได้เตรียมความพร้อมให้ความรู้กับประชาชนทั้งเนื้อหาประเด็นสำคัญต่างๆที่ต้องบรรจุในรัฐธรรมนูญความรู้ด้านกฎหมายและความเข้าใจกระบวนการการร่างรัฐธรรมนูญค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่สนามเลือกตั้งสสรที่พวกเขามองว่านี่จะเป็นโอกาสให้คนจนสามารถเขียนรัฐธรรมนูญด้วยมือของตัวเองได้ค่ะ
อย่างของพวกเราคนจนเองที่พยายามที่จะผลักดันการ เลือกตั้งสสร 100%เนี่ยเราก็มีการ อบรม มีการจัดอบรมเรื่องกฎหมายให้ความรู้เรื่องการ ความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญ ให้ความรู้เรื่องของ หน้าที่บทบาทหน้าที่ แล้วก็ปัญหาของพวกเรา แล้วก็การ อ่าน กฎหมาย อะไรแบบนี้เป็นต้นก็มีการ จัดเวิร์กช็อปกันระดมไปทั่วทุกภูมิภาคนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งสลัมด้วยเราก็เข้าไปมีส่วนร่วมตรงนั้นถ้าเราได้มีการเวิร์กช็อปบ่อยๆไปตามพื้นที่ประชาชนก็จะมีความเข้าใจ บทบาทหน้าที่ของตัวเอง เข้าใจถึงกระบวนกฎหมายที่ เขาจะต้องอยู่ด้วยเขาจะต้องใช้ในการดำรงชีวิต
อืม
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ พวกเรา อยากให้ประชาชนมีความรู้เรื่องนี้ให้มากถ้าคุณพร้อมที่จะเข้าไปเป็นตัวแทน คุณพร้อมที่จะลงสมัคร คุณทำเลย
อืม
นั่นหมายความว่า คุณมีโอกาสที่จะไป เขียนรัฐธรรมนูญด้วยมือของคุณเอง ไม่ต้องกลัว การเปลี่ยนแปลงเพราะการเปลี่ยนแปลงมันมีตลอดอยู่แล้ว
อืม
เพราะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงจากพวกเราด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
จากคนจนไปสู่คนเขียนใช่ไหมคะ สู่กระบวนการเลือกตั้ง
และจากประสบการณ์นะคะที่เคยผ่านการสมัครเลือกตั้งเป็นสวก็มองเห็นปัญหาของกระบวนการแล้วก็หลักเกณฑ์ซึ่งการได้มาค่ะจึงมีข้อเสนอเพิ่มเติมนะคะว่าถ้าหากมีการเลือกตั้งต้องเป็นการเลือกตั้งแบบ 100% เพื่อให้สสรนั้นเป็นตัวแทนที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
ถ้าเป็นเลือกตั้งสสร ต้องฟรีค่าสมัครเลยอันนี้มุมมองพี่นะอันนี้ถ้าเป็นพี่นะแล้วก็ต้องไม่จำกัดการศึกษา
อา
วุฒิการศึกษาแต่คุณต้องมีประสบการณ์
อืม อืม
นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ สำคัญมากไม่ต้องเป็นตัวแทนของฝ่ายการเมือง
อืม
อันนี้สำคัญแล้วก็มีกำหนดอายุที่เหมาะสมพี่คิดว่า30ปีขึ้นไปเพราะตอนเลือกตั้งสวอายุ40ปีขึ้นไปแต่คนมาสมัครอายุจะ80แล้วเงี้ย70แล้วเงี้ย ยังคือคนรุ่นใหม่คนที่ เขา ควรจะได้เป็นเนี่ยเขาก็ไม่มีโอกาสแล้วก็ ต้องหาเสียงได้ บอกสถานะตัวเองได้ รวมทั้งความสามารถและประสบการณ์อย่างเต็มที่อันนี้คือให้เขาหาเสียงได้ไม่ใช่อย่างสวอยากรู้ว่าเอ๊ะนุชนาถแท่นทองเนี่ยมันเป็นใครต้องไปค้นหาบางคนเราอยากรู้จักไม่มี เพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้แนะนำตัวเองไงไม่ให้ฝ่ายรัฐและฝ่ายการเมืองแทรกแซง
ที่สำคัญก็คือเลือกตั้ง 100%
ต้องเลือกตั้ง 100% ค่ะ หาเสียงได้
เหมือนเลือกสสนี่แหละพูดกันง่ายๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ เราจะได้เห็นหน้าค่าตาคนที่จะมาเป็นตัวแทน เขียนกฎหมายที่เราต้องบังคับที่จะต้องบังคับใช้กับคนทั้งประเทศ
สูงสุด
ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลสำคัญนะคะที่พวกเขาในฐานะหนึ่งในเครือข่ายไปเรียกร้องต่อรัฐสภาวันนี้ค่ะเพื่อให้ผ่านมาตรา 256 ที่จะนำไปสู่การเปิดทางเดินหน้าเลือกตั้งสสรต่อไปนั่นเองค่ะ นอกจากกลุ่มเครือข่ายที่เรารายงานไปแล้วนะคะคุณผู้ชมอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเยาวชนที่ต้องการมีส่วนร่วมในการออกแบบการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เช่นเดียวกันนะคะพวกเขาเชื่อว่ากติกาสำคัญนี้จะเกี่ยวโยงกับชีวิตของพวกเขาด้วยอยากชวนคุณผู้ชมไปฟังมุมมองของเยาวชนกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ
ถ้าให้พูดถึงรัฐธรรมนูญเฉยๆ ถ้ามองแบบผิวเผินสำหรับเด็กหรือว่าสำหรับเราเยาวชนอย่างเนี้ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆทั้งๆที่ความจริงมันกระทบกับชีวิตของเรา
เรื่องที่อยากจะเติมในรัฐธรรมนูญในฝันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ อย่างเช่นปัญหาตอนนี้ เช่นปัญหา PM 2.5 ค่ะ ก็อยากจะให้รัฐธรรมนูญของเราเนี่ยแบบ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุด อย่างเช่นปัญหาฝุ่นหรือว่าจะเป็นปัญหาโลกร้อนในปัจจุบันค่ะ
ความเท่าเทียมเนี่ยต้องมาเป็นหลักเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมเห็นว่า ความเหลื่อมล้ำ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านการค้าหรือการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างส่งผลให้กับประเทศเรามากๆ
การโปรโมทเกี่ยวกับ ด้านเกษตรกรในประเทศไทยค่ะ เพราะว่า เรามีแรงงานที่มีคุณภาพค่ะ แล้วก็สามารถผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเผยแพร่ให้ต่างประเทศ
เพิ่มเป็นตัวเกี่ยวกับ power หรือ ยังไงดีอำนาจของท้องถิ่นที่ควรกระจายและมีความเข้มข้นมากขึ้นของ power ที่เขาได้รับ
ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมก็มีการเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้ออกมามีส่วนร่วมในการออกแบบรัฐธรรมนูญในฝันด้วยนะคะในชื่อกิจกรรม Youth Dialogue on Dream Constitution นะคะเติม เติมจินตนาการต่อความฝันให้กับประเทศไทยค่ะเป็นการพูดคุยกันของเยาวชนเพื่อทำรัฐธรรมนูญฉบับในฝันนั่นเองโดยกิจกรรมนั้นเปิดพื้นที่ให้เยาวชนมาร่วมขบคิดค่ะแล้วก็ร่วมออกแบบรัฐธรรมนูญเพื่อกำหนดหน้าตาอนาคตของประเทศค่ะก็การออกแบบการเมืองนะคะและรัฐธรรมนูญในฝันครั้งนี้เป็นกิจกรรม Lego Serious Play สร้างโมเดลชีวิตในฝันและแก้โจทย์สังคมเพื่อกติกาที่ตัวเองมีส่วนร่วมได้ผ่านการใช้เลโก้นะคะออกแบบการสร้างโมเดลในฝันโดยทางตัวแทนของผู้ร่วมกิจกรรมอย่างคุณณัฐการอมาตยกุล project lead ของ WeWish นะคะก็ได้บอกว่ากิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการรวบรวมและนำไปสู่แพลตฟอร์ม DreamCon เพื่อให้ดูเสียงจากประชาชนแม้ว่าจะเป็นความคิดเห็นในทางการเมืองจากคนรุ่นเดียวกันแต่ก็อาจจะมีหลากหลายมุมที่แตกต่างกันได้เช่นเดียวกันค่ะโดยจุดประสงค์สำคัญก็คืออยากให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ค่ะ
พูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญกับเยาวชนหรือแม้แต่คนทั่วไปเนี่ยมันอาจจะมองดูเป็นภาพที่ จริงจังบางครั้งอาจจะดูน่ากลัวด้วยว่าเอ๊ะเราพูดเรื่องนี้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเราถามเขาว่า ลองออกแบบอนาคตของตัวเองที่อยากเห็น ด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็อาจจะยังนึกไม่ออกแม้แต่พวกเราเองก็อาจจะยังนึกไม่ออกแต่ว่าเลโก้เนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่เราเป็นของเล่นที่เราคุ้นเคยจริงๆมันคือเครื่องมือในการใช้ความคิดหรือบางทีเป็นการต่อยอดจินตนาการที่เราไม่ได้ถูกจำกัดจากความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้าบางทีเราจะคิดว่าเราอยากมีอนาคตแบบไหนแต่เราถูกความจริงตรงหน้ามันขวางไว้ว่าเอ๊ะแต่อย่างงู้นแต่อย่างนั้นแต่อย่างนี้แต่ว่าพอเรามีเลโก้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรากล้าคิดออกไปจากกรอบจากสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้พอเรากล้าคิดถึงอนาคตที่หลุดกรอบไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถ ย้อนกลับมาคิดถึงวิธีการหรือว่ารัฐธรรมนูญที่เราอยากเห็นได้ค่ะแต่เรารู้ว่ามันจะไม่ใช่ข้อสรุปที่เราสามารถบอกได้ว่าสิ่งที่นักศึกษาพูดวันนี้สิ่งที่นักเรียนพูดวันนี้คือเสียงของเยาวชนทั้งประเทศมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเราคาดหวังว่ามันจะเกิดแรงกระเพื่อมให้มีวงลักษณะนี้ต่อไปในอนาคตใน ทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะเพื่อทำให้เยาวชนได้มีโอกาสส่งเสียงในเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ
ส่วนตัวแทนเยาวชนที่เข้าร่วมและขึ้นนำเสนอในงานแฟร์เพื่อความแฟร์ Thailand Rule of Law Fair 2025 อย่างคุณวรินทร์สมฟองนะคะซึ่งเป็นนักศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็บอกว่าแม้จะเป็นการพูดถึงรัฐธรรมนูญในฝันแต่ก็ต้องตั้งคำถามว่าเป็นฝันของใครด้วยนะคะซึ่งในมุมมองของเธอเห็นว่าเราอาจจะไม่สามารถออกแบบรัฐธรรมนูญในฝันของทุกคนในประเทศได้ค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะสร้างรัฐธรรมนูญให้ยุติธรรมขึ้นมาได้ที่สำคัญควรเป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชนสามารถมีพื้นที่ในการถกเถียงกันได้ด้วยและบอกอีกนะคะว่ากิจกรรมนี้ทำไปเพื่อให้เกิดจุดเริ่มต้นสำคัญของกระบวนการคิดทำให้สามารถนำความคิดของเยาวชนมาสร้างภาพมาสร้างออกเป็นภาพนะคะและทำให้เกิดเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ
เท่าที่เห็นนะคะ เท่าที่แบบได้ลองแลกเปลี่ยนกัน ก็คิดว่าหน้าองค์ประกอบของรัฐธรรมนูญที่เราอยากจะเห็นเนาะจะเป็น keyword ละกันค่ะ จะเป็น keyword ว่าเป็นธรรมนะคะ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และที่สำคัญคือยุติธรรม เราอยากเห็นรัฐธรรมนูญที่ยุติธรรมที่แปลว่าจะต้องยุติธรรมตั้งแต่กระบวนการ ตั้งแต่การได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็จะต้องมีความยุติธรรม มีความเป็นธรรม ที่จะทำให้รัฐธรรมนูญตัวนี้มันมีความชอบธรรมในตัวเองค่ะ ถึงแม้รัฐธรรมนูญเราจะพูดว่าเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญในฝันเนาะแต่พอเราอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้องตั้งคำถามแหละว่ามันเป็นฝันของใคร <laughs> เป็นฝันของเยาวชนเหรอ เป็นฝันของรัฐบาลเหรอ หรือมันเป็นฝันของใครกันแน่ แต่ ถ้าสมมติเป็นฝันของเยาวชนใช่ไหมคะ เยาวชนในวันนี้ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ซึ่ง ในฝันสิ่งนี้มันก็จะถูก shape ไปเรื่อยๆ ความฝันเลยถูก shape ไปเรื่อยๆ ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราต้องการ core value ที่มันจะเป็น ที่มันจะเป็นชุดคุณค่าที่เราสามารถให้ความสำคัญได้ ซึ่งเราไม่สามารถออกแบบรัฐธรรมนูญในฝันของทุกคนในประเทศไทยได้ แต่เราสามารถสร้างรัฐธรรมนูญที่ยุติธรรมได้ค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่บัวอยากจะเติม
นั่นก็เป็นมุมมองจากเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่สะท้อนว่ารัฐธรรมนูญที่ดีควรมาจากการมีส่วนร่วม รัฐธรรมนูญอาจจะไม่ได้เป็นของทุกคนได้แต่ควรจะเป็นพื้นที่ที่สามารถถกเถียงและพูดคุยเรื่องนี้กันได้ เปิดพื้นที่ให้กว้างมากขึ้นนะคะ และในขณะเดียวกันเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมถือว่าเส้นทางยังอีกยาวไกลพอสมควรถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้ว เราก็จะต้องติดตามกันต่อละค่ะว่าการพิจารณาหลังจากที่มีการพิจารณากันวันนี้แล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไรและเส้นทางต่อจากนี้ เราจะสามารถเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้หรือไม่ก็เป็นอีกคำถามใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อด้วย